วันนี้เล็กก็จะมาเผยเคล็ดลับเนาะว่าวันนี้เราสามารถที่จะ <coughs> แก่ช้า เจ็บช้าป่วยช้าได้ ด้วยตัวของเราเองนั่นเองเนาะเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้หลัก <coughs> ว่าเราจะแข็งแรงยังไง ไม่ยากเลยเนาะวันนี้เราจะบอกว่าทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นแขนเป็นขาเป็นจมูกเป็นเขาเรียกอะไรอวัยวะตับไตปอดทุกชนิด ก่อนที่จะมารวมกันเนี่ยหน่วยเล็กๆของที่จะมารวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์ในตัวเราเนี่ยมีอยู่แบบโอ้โหหลายล้านเซลล์มากๆเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เราเนี่ย แก่ช้าตายช้า แล้วก็ทำให้เซลล์ของเราเสื่อมช้าก็คือโดยวิธีการเราไปดูแลที่ต้นตอของมันก็คือดูแลเซลล์ของเรานั่นเองวันนี้ถ้าเกิดว่าเซลล์ของเราไม่เสื่อม เราก็จะแก่ช้า เราก็จะเจ็บช้าป่วยช้า เพื่อนๆลองนึกถึงรถที่เราขับทุกวันเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยตรวจเช็คสภาพรถเลยอะไรเสียไม่เคยเปลี่ยนเลยวันหนึ่งที่มันเสียนะซ่อมแบบคือทุกอย่างรวนหมดเลยแล้วก็เป็นเยอะร่างกายเราเหมือนกันวันนี้ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆทยอยซ่อมไปซ่อมไปก็จะทำให้ร่างกายของเราอะค่อยๆเสื่อมหรือบางทีถ้าเกิดเราซ่อมทันเนาะอาจจะแบบว่าย้อนวัยกลับไปเด็กได้เหมือนเดิม วันนี้ส่วนที่ จะมาซ่อมเซลล์ของเราได้ ผมเล็บทุกอย่างในตัวเรานะประกอบไปด้วย ถ้ารีดมาเป็นน้ำเป็นกระดูกที่เหลือคือโปรตีนเพราะฉะนั้นคำว่าโปรตีนเนี่ยสำคัญมากๆโปรตีนเนี่ยใช้ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอถ้าเกิดเป็นเด็กๆนะคะก็จะใช้ในการสร้างถ้าเกิดเป็นคนอายุมากๆก็ต้องทั้ง สร้างแล้วก็ทั้งซ่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนในแต่ละคนก็จะต้องการที่ไม่เหมือนกันแต่ที่สำคัญก็คือที่เราควรมีเหมือนกันก็คือเราควรจะทานโปรตีนที่มันมีคุณภาพเพราะว่าโปรตีนที่มีคุณภาพตอนนี้ถ้าเกิดให้โอเล่แนะนำนะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชเพราะว่าอะไรโปรตีนที่มาจากสัตว์เนี่ยถ้าเกิดเรากิน ไก่ กินหมูกินเนื้อคือกินโปรตีนที่มาจากสัตว์เนี่ยเราจะได้ไขมันแถมมาด้วยแต่ถ้าเกิดโปรตีนจากพืชอ่ะมันจะมีไขมันน้อย แล้วก็ มีพวกสารพฤกษเคมีพวกที่ ต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพก็คือโปรตีนที่มีคุณภาพมีลักษณะยังไงต้องสกัดมาจากพืชแล้วก็ต้องมีกรดอะมิโนครบ9ตัวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่า9ตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าทำไมถึงต้องมีกรดอะมิโน9ตัวเพราะว่าถ้ามี9ตัวมันจะสามารถซ่อมแซมเซลล์ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินที่มันไม่ครบมันก็จะซ่อมไม่ได้กินแล้วเหมือนเอ๊ะทำไมบางคนกิน อาหารเสริมทั่วไปแล้วทำไมถึงยังไม่เปลี่ยน ก็แสดงว่าคือโปรตีนไม่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูดซึมสำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนที่ดูดซึมเขาเรียกอะไรกิน100ดูดซึมได้20เราก็จะต้องกินเยอะๆมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเราเลือกโปรตีนคุณภาพที่มี PDCAAS PDCAAS คือค่าของการดูดซึม1ต่อ1คือกิน100ได้100กิน10ได้10อย่างเงี้ยก็ถือว่าเราอะเลือกกินโปรตีนที่มีคุณภาพเนาะวันนี้เรียกก็กินโปรตีนอยู่ยี่ห้อหนึ่งวันนี้เรียกก็อยากมาทำให้ดูว่าซ่อมเซลล์ของโอเล่ได้จริงๆเนาะวันนี้เรียกก็จะมี แก้วมา2ลูก2ลูกนี้ก็คือเปรียบเสมือนร่างกายเราเนาะเสมือนร่างกายเราก็จะมีน้ำใช่ไหมคะแล้วก็เซลล์ของเราเนี่ยโอเล่จะใช้ข้าวสารแทนเซลล์ของเรานะ ข้าวสารที่เราเอาไว้กินนี่แหละ ทำไมโอเล่ถึงใช้ข้าวสารเพราะว่าข้าวเนี่ยเขาจะดูดซับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายมากเลยเหมือนเราเอาแบงค์เปียกไปใส่ในข้าวสารเป็นไงคะเม็ดข้าวจะดูดซึม ความชื้นของแบงค์จนหายเลยอันนี้แล้วก็เหมือนกันเลยสมมติโอเล่ใช้ข้าวแทนเซลล์เพราะว่าเซลล์เนี่ย ข้าวเนี่ยเป็นตัวแทนของการดูดซึมทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดี วันนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเซลล์เราแล้วก็จะใช้สี แดงนิดนึงก็คือสีผสมอาหารนี่แหละและจะทำให้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเลือดของเราใช่ไหมร่างกายก็จะประกอบไปด้วยเลือดเนื้อเนาะ ข้าวสารก็จะเป็นเหมือนเซลล์อันนี้ก็คือน้ำเลือด อันนี้ก็คือเขาเรียกเซลล์ที่สมบูรณ์เนาะก็แบบเด็กๆเลยเซลล์ที่สมบูรณ์แต่ต่อมาพอเราโตขึ้น หรือตอนนี้นะแม้กระทั่งแบบไม่ใช่ผู้ใหญ่นะเราก็สามารถที่จะ ดูดซึมของสิ่งมีพิษต่างๆเพราะว่าตอนนี้สารปนเปื้อนมาจากสิ่งที่เรากิน 100% โดยเฉพาะเด็กบางคนนะกินแต่อาหารเซเว่นเป็นไงคะสารกันบูดเยอะแยะมากมายเลยเราไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็งเนาะทำไมถึงเป็นมะเร็งอยู่10พอเราอายุ 40-50 ทำไมตอนนี้30ก็เริ่มเป็นมะเร็งแล้วนะเพราะว่าวิวัฒนาการของสารพิษเนี่ยคือเขามากขึ้นกว่าเดิมแม้กระทั่งข้าวทุกมื้อที่เรากินอ่ะบางคนใช้แบบน้ำไม่สะอาดน้ำตามบ่อน้ำตามอะไรที่มันมีสารปนเปื้อนอ่ะเราก็รับสารพิษตั้งแต่กินข้าวกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้แล้วก็จะมีทิงเจอร์ไอโอดีนเนาะก็ไม่ได้เอาสารพิษมา <coughs> ทิงเจอร์เนี่ยก็จะเปรียบเสมือน สมมติถ้าเกิดเรากินเนื้อสัตว์ก็จะเป็นสารเร่งเนื้อแดงสารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูเป็นไงคะตอนนี้หมูแดงมากเลยเราก็คิดว่าโอ้โหหมูสมบูรณ์แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเขาฉีดสารเร่งเนื้อแดงเนาะแล้วก็ อย่างเช่นสารที่ทำให้ไก่ ไก่โตไวเนาะเพราะว่าแทนที่จะเป็นเดือนครึ่งก็แบบ40บางที30วันก็สามารถที่จะเอาไก่มาได้แล้วบางคนไก่ KFC ไก่อะไรต่างๆเนาะเด็กๆเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดหรือแม้กระทั่งตอนนี้เรารณรงค์กินผักเป็นไงคะต้องผักครึ่งจานหมูครึ่งจานแต่รู้ไหมคะว่าในผักเนี่ยโอ้โหยาฆ่าแมลงอ่ะเยอะที่สุดเลยแม้แต่ผักออร์แกนิกนะคะที่เขา ไปตรวจสุ่มตามห้างที่ว่าเป็นผักออร์แกนิกอ่ะก็มีสารเคมีแบบ 70-80% อ่ะเพราะฉะนั้นแบบหลบยากมากๆเลยแล้วบางทีเรากินอาหารแบบ junk food อาหารแบบอาหารตามสั่งวันนี้บางคนก็ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำมันเก่าเพราะว่าเราไม่โทษเขาอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นน้ำมันใหม่ เขาก็จะขาดทุนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทอดไข่ไปแล้วเขาก็อาจจะเอาน้ำมันมาใช้ต่ออีกอันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าทำการค้าก็ต้อง หากำไรแต่วิธีการที่เราจะต้านไอ้น้ำมันเก่าที่จะทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งเนี่ยเราจะต้องมีตัวต้านในตัวของเราโดยการที่เราจะต้องซ่อมนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวเราเห็นไหมแล้วแม้กระทั่งอากาศนะคะก็เกี่ยววันนี้เราไปออกกำลังก็จริงนะแต่อากาศเนี่ยเสียมากๆเลยเกิดจากยาฆ่าแมลงวันนี้เมืองจันทร์เป็นไงคะสวนทุเรียนทั้งนั้นเลยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่สูดนะคะเพราะว่าเราใช้อากาศร่วมกันสิ่งต่างๆเหล่านี้น้ำบางทีโอ้โหขนมาตากแดดขวดรีไซเคิลทุกอย่างเลยที่จะทำให้เกิดอาการของเซลล์เสื่อมจนกลายเป็นเซลล์ที่แปลกปลอมจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งนะคะวันนี้แล้วก็จะดูว่าเห็นไหมคะเซลล์ของเราเมื่อกี้ที่เป็นเซลล์สะอาด พอเรากินทุกวันทุกวันเป็นไงคะ เนาะร่างกายของเราอ่ะเขาก็จัดการได้ระดับหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นนะเราก็คงแบบ แย่ไปตั้งนานแล้วแหละถ้าเกิดร่างกายของเราไม่มีกลไกเนาะแต่วันนี้ถ้าเกิดเราใช้กลไกของร่างกายเราเฉยๆตลอดต่อเนื่องเอาไม่อยู่แน่นอนนะคะวันนี้เรียกก็จะ กินโปรตีนทุกเช้าเลยเพื่อที่จะ ทำให้ร่างกายของเราเนาะได้มีซ่อมแซมเซลล์เนาะเรียกก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนเนาะ เป็นโปรตีน อันนี้ก็คือแรกก็จะตักไป นิดเดียวนะคะอันนี้ก็คือโอเล่เนาะคนที่กิน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการที่เรากินโปรตีน ทุกเช้ามันดีกับร่างกายของเรายังไงเนาะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม อันนี้ก็คือ เซลล์ที่ดำๆเห็นไหมคะ เนาะหน้าที่ของโปรตีนก็คือเขาจะซ่อมแซมแล้วก็ ต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าโปรตีนที่โอเล่กินก็จะผสมอะเซโรลาเชอรี่ด้วยเนาะ ก็จะทำการ เขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดเป็นการ์ตูนก็ ขับสารพิษเนาะซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนมันทำไม่ได้เนาะแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเรามีภูมิเราสามารถซ่อมได้จริงๆนะคะอันนี้ก็คือ คนที่ นี่ก็คือโอเล่เนาะกินโปรตีนทุกวันแต่คนนี้เป็นไงคะแล้ววันดีคืนดีเรา ก็กินอีกพรุ่งนี้เนาะเราก็ต้องกินข้าวบางคนก็ กินปลาท่องโก บางทีปลาท่องโกเนี่ยมันก็เป็นน้ำมันเก่านะเราก็ไม่ว่าเขานะเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนทุกวันเป็นไงคะแม่ค้าเจ๊งแน่เลยเนาะวันนี้เรากินปลาท่องโกเราก็ต้องรู้ว่าเราจะจัดการร่างกายของเรายังไงเนาะ อันนี้คนนี้ก็ไม่ได้กินโปรตีนเนาะแต่ก็กินปลาท่องโกไปอีกนะคะ นี่ก็กินปลาท่องโกไปอีกเป็นไงคะ ก็จะดำเพิ่มเห็นไหมคะ เขาก็จะเซลล์เขาก็จะสีเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งถึงดำสนิทพอวันดีคืนดีนะเซลล์ที่ดำสนิทอันเนี้ยเขาก็เรียกว่า เซลล์ร้ายนั่นเองเซลล์ร้ายพอเรามีเซลล์ร้ายนะเขาจับกลุ่มแบบอยู่แบบขยายแตกตัวเร็วมากซึ่งทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งนะคะแต่คนนี้กินโปรตีนทุกวันซ่อมทุกวันวันนี้เราก็กินปลาท่องโกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เราก็จะมีภูมิอยู่ในตัวของเรา เห็นไหมคะ แต่เรา ทำไมถึงต้องกินทุกวันเห็นไหมคะสีก็ยังไม่ใสเพราะว่าเรากินโปรตีนเมื่อวานเขาก็ไม่ได้ กักตุนไว้เพราะว่าโปรตีนใช้แต่ละวันแต่ละวันวันนี้พอเรากิน ปลาท่องโก ไปใหม่เนาะเราก็ต้องกินโปรตีนใหม่ เห็นไหมคะเราก็กินโปรตีนใหม่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ วันนี้เราอยากมีเซลล์แบบไหนคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราอยากแก่ช้า ตายช้าเจ็บช้าเราสามารถป้องกันได้จริงๆนะคะโดยการที่เราเนี่ยซ่อมแซมแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระมีสารต้านอนุมูลอิสระในตัวของเราซึ่งเกิดจากโปรตีนและวิตามินซีนั่นเองวันนี้ไม่ยากนะคะถ้าเกิดว่าเราดูแลก่อนป่วยแต่ถ้าเกิดว่าเรารอป่วยแล้วเราไปรักษาค่ารักษามะเร็งนะคะบางทีเป็นล้านนะคะบางคนแบบโอ้โหขายบ้านขายรถจนแบบสุดท้ายก็ไม่หายแต่วันนี้เราเสียเงินแค่เล็กน้อยเพื่อที่จะดูแลตัวเองเดือนละพันสองพันเพื่อที่จะซ่อมของเราไว้เรื่อยๆก็จะทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะคะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้โปรตีนอย่างเดียวนะยังไม่พอยังมีสารอาหารอะไรที่แบบโอเล่กินแล้วก็รู้สึกประทับใจอีกนะคะวันนี้ก็ให้รู้เรื่องโปรตีนกับวิตามินซีไปก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสารเบอร์หนึ่งเลยโปรตีนแปลว่าฉันมาที่หนึ่งคือต้องกินฉันก่อนวันนี้คือถ้าเกิดว่าเราเลือกโปรตีนที่ดูดซึมไม่ดี เราก็จะกินแล้วไม่เปลี่ยนเซลล์ของเราก็ซ่อมไม่ได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังน้อย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันแพง เรามีกำลังน้อยเราอย่าไปซื้อที่มันถูกๆแต่ใช้การไม่ได้ให้เราค่อยๆทยอยเก็บเงินเนาะจนครบแล้วเราค่อยมาซื้อดีกว่าเนาะอันนี้เรียกก็แนะนำเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่ ติดตาม รายการของโอเล่นะคะYouTube เจเล่ channel นะคะแล้วก็ TikTok โอเล่นะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้โอเล่นะคะในการที่จะ มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อารมณ์ดีมีความสุขรวยๆไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ